ข้อยอาจจะตำบักพริกบักพริกกระเด็นใส่แก้มข่อย ดีตัวพ่อใหญ่ไม่เห็นพอพอดีก็สั่งกับอ๋อก็เจ้าสินั่งหัวข่อยมืดมือนั่งหัวขวัญข่อยมืดมือพวกเจ้าก็ได้เป็นตานายบ่บอกข่อยเลย อย่างติดแก้มงามๆข่อย ผักมันกรอบ นมเส้นงามค่ะ งามบ่งามกับเบิ่งข่อยไป โอ้บักพริกไหม เอาพริกออกก่อนเผ็ดแห้ง ตอนเอาพริกนี่ ตำให้มันแหลกนี่กระโดดคือตำได้ยังเผ็ดงืดงืดไหลโอ้ยตายตายนะ มันมีนี่ติด ขนาดพอยังขนมยังจม แอบแม่กินข้าว โอ้ยแสบแห้งพี่น้อง โอ้พริก อืม อืม แบบ เดี๋ยวมึงเห็นนั่นเห็นนี่ดูว่าเป็น ขนมเส้นคืองามแท้ ผักมันพี่น้อง จะคุยมาคืนนี้ผักมันเหมือน ผักแล้วพี่น้องได้มีประโยชน์ ไอ้ครับถามมาหลายหลายกินแต่จะบ่อ้วนยาย เนี่ยกินคือข่อยเนี่ยจ้ะ กินหลายๆอืมจะจะไปกินหน่อยกินหน่อยมันอ้วน อือฮึ อือ แฟนคลับคนคนมา ข่อยยังบ่ทันได้กินแล้วข่อยย่างผ่านคือดมกินข่อยก็อ้วนแล้วแม่นแล้วพวกเจ้าบ่กินเนาะ คือพวกเจ้ากินนี่บ่อ้วนลองมือเด้ออืมบ่กินคือข่อยบ่อ้วนเนาะ คุยเอาผัก ถ้า กินแล้วให้มันเคิงชั่วโมงพวกเจ้าจะเป็นหนัง กินอิ่มแล้วเคิงชั่วโมงนี่ ยืนก่อนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนอืมมันก็สิย่อยคันเฮาอิ่มอิ่มมันบ่ให้อิ่มบัดนี้มันก็เป็นหนังอยู่สิมันก็โคตรเจ้างออยู่ขี้พุงเฮาแม่จ้าอีหลีเชื่อข่อยเด้อ อืม อืม เลิศ สแมนแตน พักของมันเหรอ มันก็แคบหมูแคบหมูก็หมดแล้ว น้ำเส้นเขาแบ่งใหม่มา พอแล้วเพราะว่า ขนมเส้นก็หมดแล้วมันพักก็หมดแล้ว อันนี้ก็สิหมดแล้วกินกับแคบหมูน้อยหนึ่งว่ะ เดี๋ยวอีกน้อยหนึ่ง อืม ไม่ได้เลย อืม มันถึงน้ำมันแตก แซ่บครับ เลิศ บอกได้คำเดียวเลิศ กินแม่ก็สิมักมักอย่างนี้ มักไว้ มักแล้วก็ใส่ตู้เย็นเลยประมาณจะ สี่ห้าชั่วโมงแล้วก็มื้อแลงก็มาเฮ็ดกินมันก็สินิ่มเครื่องมันก็สิเข้าเข้าไปในเนื้อ อืม แคบหมู อืม แบบ อืม พี่น้อง ได้ใส่แล้วเย้ ได้ใส่แล้ว อืม มันถ่ามันตะดน เทียบกับเขียเทศออกกันมาเนี่ย บ้านเล็กน้อยเดี๋ยวมากินมะเขือเทศ พ่อใหญ่น่ะมักมะเขือเทศเนี่ย มักคัก ก็เอาใส่ซอสกินก่อนคุยมาได้พี่น้องมันมีผัก อืม แล้วแคบหมูไม่ค่อยเนี่ย อยู่ข้างหลังมันเจ้า ก็มียังคุยแล้ว แคบหมูกับกระหมด ใส่อะไรอีก ใส่ยาก ใส่ยากแท้พวกเจ้าไหม ใส่กันยากเอิ้นกินข้าวกันยาก นี่ล่ะ เผ็ดเผ็ดเขาจะว่าไปนอกจอได้เลยสั่ง เผ็ด เผ็ดแห้ง ไปล้างมือก่อน หมูติดมือมันติดเค็มไปน้ำกันอีกอ่ะ เดี๋ยวอันนี้น้อยนึงเขาจะมาใส่กันนะ เห็นบ่ มันบอกมีผักแล้วเขาเอานี่มาใส่มาซาวใส่เลยนะจ๊ะเนาะ ยังเถ่า <laughs> ก็ถอนหายใจค่ะคือแท้ เพราะว่ามันหัว ข้างนอกมันสกปรกข้างแรงลมไม่จ้ะลมอัน อันนั้นอันนี้ลงสาว่ายน้ำไหมเต็มไม่แน่ที่ไปใบคริสต์มาสน่ะ ใบคริสต์มาสน้อยๆไหม เป็นเหตุอ่ะความสะอาดสุดยอดเลย สกปรกไปเลยพะเนี่ย เพิ่นมัก มักสะอาด อืมมาละ เอาละ กินนักเงานักเนาะ เปิงเป็นเงาเงาเงาอืมอืมอู้พิษ เป็นว่าจะว่า เปิงน้องเงานักอ่ะน้องกินนักลำอืม น้องว่าจะกินน้อยๆให้เงาน้อยๆอดบ่ได้เจ้าอืม กินน้อยบ่อิ่มนะ อืมกินน้ำหนัก อืม นักเงานักอืมจังมันเตอะ เดี๋ยวจะถือคือว่าน่ะ กินเอามันหลด จะใส่มันเหลีย ขี้แตกแน่แล้ว แซ่บ แซ่บแท้ ยกถ้วยงอซะนะ กินก็ข่อยแล้วพี่น้องจังมาอ้วน พวกเจ้าไปดมเอามันก็อ้วนแล้ว ไม่เป็นไร เนี่ย กินก็ข่อยเนี่ย มันแซ่บ เกี่ยงตับเลยยาจื้อ เลียถ้วยได้บ่เกรงใจพวกเจ้าก็สิเลียถ้วยสมัยก่อนนี่ อีแม่ห่อ ห่อน เผ็ด เผ็ด ยังสิมาเล่มกินน้ำบักพริกอยู่ อีแม่ฮ้อน ตำบักหุ่งใส่ใบตองไหมพี่น้องเผ็ด อีแม่ฮ้อนตำบักหุ่งใส่ใบตองให้ นี่ลูกหาคนคนนี้เท่านี้คนนี้เท่านี้กินกินแข่งกันอืม บัดนี้ มันกินเหมือนเรามันเหลือแต่น้ำไหม เลีย เลียบ่เหมือนเอาขามหัวบัดนี้น้ำเฮียใส่เต็มเลย